จ่ายกูก่อนแหละมันเด็ด
อืม
จ่ายกูก่อนเดี๋ยว
ครับ
ยัง อ๋อยัง ยังยังที่ซื้อดิเบ็ดคันนี่
คันเบ็ดครับ ปีนี้ ฝนมาดีคิดว่าสิได้ทกกบ <laughs> คันเบ็ดด้วยบ่าวเครื่อง เหล่ายาว ล้นเหียงเนี่ย
เอาเนี่ยมันอยู่ตัว
มันเนี่ยมัน ซื้อเนี่ยมัน
โอ้แล้วเฮาดัดบ่
แมน
อืม
เอามาจันบ่ได้แรงเด้อ มาจันเลยบ่
นี่ครับ ดัดล้นแล้วเฮาก็ดัด กันมอดพร้อมนี่เนาะ
กันหมอดกันแม่งไปเสร็จ
อืม เตายังนี่ ฮะเตายังนี่
ฮะ เตาท่านตัว
สนับสนุน นโยบายตัวนี้
เฮ้ยลูกตัวลูกตัวแล้วไอ้ใส่ท่านเนาะ
โอ้สุดยอดแล้วเตาเศรษฐีวะนี่ เป็นเตาเศรษฐีวะ
เตาเศรษฐี
ทานกับเผาเองนะครับ อืม
ได้ไปไหน
คันเบ็ด ไผ่หยังไม่ไผ่หยัง
ไม่ใช่ไพ่
ไอ้ไผ่เชียงไผ่บ้านเฮานะครับมันจังซื่อแม่นบ่
แมนแมน
อืม มีคนเฮ็ดผุบ่ฮือซุมื้อนี่แหม
บ่มีดอกพ่อให้บุญแล้วกัน ตะกี้ฮะพ่อให้บุญแล้วเห็ดอยู่ดีนะ
มีคนเฮ็ดเป็นบ่ฮือ เฮ็ดผุแหม นี่คันเบ็ดนะครับ คันเบ็ด เดี๋ยวทกกบได้ยังได้ท้ายอีกคลิปหนึ่ง เตามหาเศรษฐีพะนะว่า <laughs> แม่นว่า ซื้อว่าหังสันนี่เนาะ
พูดแล้วเนาะ แก๊สมันแพงเราบอกให้ใส่เตาถ่านลูกตู่
ที่มังกรผสมไม่บ่หัน